ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 89 ความลับของบรรพบุรุษเฒ่า ที่ปลายสุดของห้องโถงหวังชงมองเห็นเก้าอี้ไม้สีม่วงสองตัวตั้งอยู่บนเก้าอี้ทั้งสองตัวมีผู้อาวุโสผมสีขาวโพลนนั่งอยู่ด้วยความน่าเกรงขาม ท่านปู่ เสียงกึกก้องดังสะท้อนขึ้นมาภายในห้องโถงก่อนที่หวังชงจะได้เคลื่อนไหวใดๆออกมานั้นน้องสาวของเขาก็พุ่งออกไปเข้าหาอ้อมกอดของผู้อาวุโสทั้งสองอย่างรวดเร็ว โอ้ ดูสิว่าใครมาหากันเนี่ย เสี่ยวเหยาของปู่นี่เอง เจ้าตัวน้อยในที่สุดเจ้าก็มาหาปู่ ภายในห้องโถงหวังเสี่ยวเหยานั่งขดอยู่ในอ้อมกอดของท่านปู่ด้วยดวงตากลมโต ในตระกูลหวัง หวังเสี่ยวเหยาเป็นคนที่รับสิทธิพิเศษมากที่สุดภายในอ้อมกอดของท่านปู่เช่นนั้น นางส่งเสียงเรียกพวกเขาออกมาด้วยความสดใสเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นนี้ใบหน้าของทุกคนภายในห้องโถงก็แสดงความซับซ้อนออกมาแม้แต่ลูกพี่ลูกน้องของเขาหวังหลี่ก็ยังแสดงความอิจฉาออกมา บรรพบุรุษเฒ่าเป็นคนที่เคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาไม่มีแม้แต่คนเดียวที่กล้าหายใจเสียงดังแม้แต่ลุงใหญ่ของหวังชง หวังเกินก็ไม่มีข้อยกเว้นทั้งตระกูลหวังมีเพียงหวังเสี่ยวเหยาคนเดียวเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้นทุกครั้งที่นางมาที่นี่นางมักจะส่งเสียงดังออกมา อย่างไรก็ตามทั้งท่านปู่และท่านย่าของพวกเขากลับไม่ได้กล่าวตำหนิออกมา อีกทั้งยังดูเหมือนว่าพวกท่านจะเอ็นดูนางมากกว่าเสียด้วยซ้ำ นี่เป็นความสามารถพิเศษของหวังเสี่ยวเหยาที่คนอื่นๆไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกับนางท่านพ่อเราขออวยพรให้ท่านมีความสุขสมบูรณ์ราวกับทะเลทางตะวันออกและอายุยืนเปรียบดั่งขุนเขาทางตอนใต้ซ้อใหญ่และลุงใหญ่เป็นคนแรกที่กล่าวคำอวยพรออกมาพร้อมนำลูกท้อวางไว้ด้านหน้าด้วยความเคารพ บรรพบุรุษเฒ่ามีชีวิตอยู่ด้วยความเรียบง่ายและเขาก็ไม่ได้ชื่นชอบความหรูหราหรือสิ่งของราคาแพงเคยมีบางคนส่งสิ่งของมีค่ามามอบให้กับเขาไม่เพียงแต่เขาไม่ได้รับของเหล่านั้นแต่ยังกล่าวตำหนิออกมาอย่างรุนแรงอีกด้วย ดังนั้น แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันครบรอบอายุ 70 ปีของเขาก็ตามแต่ก็ไม่มีใครกล้านำของขวัญที่มีค่ามามอบให้กับเขาของขวัญทุกชิ้นเป็นสิ่งเรียบง่ายและสามารถใช้งานได้จริงขอบใจสำหรับคำอวยพรของพวกเจ้ามากบรรพบุรุษเฒ่าพยักหน้ารับเล็กน้อยพร้อมกับรับลูกท้อไปเงียบๆทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นนิสัยอันน่าชื่นชมของบรรพบุรุษของพวกเขาเขาเป็นคนที่เคร่งขรึมและไม่ค่อยยิ้มออกมา แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันพิเศษแต่เขาก็ยังคงแสดงความเคร่งขรึมออกมา หลังจากซ้อใหญ่และลุงใหญ่กล่าวอวยพรแล้วนั้นหวังเหลียงก็มายืนข้างๆเช่นกัน บรรพบุรุษเฒ่าไม่ได้กล่าวอะไรออกมานั่นทำให้ทุกคนไม่กล้ากล่าวอะไรออกมาเช่นกัน ท่านปู่หลานชายหวังชงอยากจะอวยพรให้ท่านปู่มีความสุขราวกับสายน้ำที่ไหลเวียนไม่สิ้นสุดในทะเลตะวันออกและมีชีวิตยืนยาวราวกับไม้ใหญ่บนขุนเขาทางตอนใต้ หลังจากที่มารดาของเขากล่าวอวยพรออกไปแล้วหวังชงก็ก้าวออกมาด้านหน้าพร้อมกับกล่าวอวยพรออกมา โอ้ เมื่อคาอวยพรของหวังชงดังขึ้นภายในห้องโถงทุกคนต่างก็มองตรงไปที่บรรพบุรุษเฒ่าทั้งสองคนทันทีนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นความประหลาดใจผ่านขึ้นมาในแววตาของพวกเขา ทุกคนต่างกล่าวอวยพรออกมาด้วยวลีที่ว่า มีความสุขสมบูรณ์ราวกับทะเลทางตะวันออกและอายุยืนเปรียบดั่งขุนเขาทางตอนใต้ แม้ว่าคำอวยพรของหวังชงจะเป็นเช่นเดียวกันก็ตาม อย่างไรก็ตามเพียงแค่เขาเพิ่มคำกล่าวเข้าไปเพียงเล็กน้อยมันก็ทำให้วลีนี้เปลี่ยนความหมายไปอย่างชัดเจน พวกเขาทั้งสองคนเคยได้ยินคำอวยพรมามากมายแต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ยินคำอวยพรที่แปลกใหม่เช่นนี้ นี่ ตาเฒ่าเด็กคนนี้เหมือนกับท่านในวัยเยาว์เลย หญิงชรากล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม ไม่เลว บรรพบุรุษเฒ่ากล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มพลางพยักหน้าเบาๆเขาไม่ได้กล่าวอะไรออกมามากไปกว่านี้แต่ทว่าทั้งลุงใหญ่และซ้อใหญ่พร้อมกับคนอื่นๆต่างตื่นตระหนกอย่างมาก คนในตระกูลหวังรู้ดีว่าบรรพบุรุษเฒ่าของพวกเขาไม่ค่อยกล่าวชื่นชมใครออกมามากนัก บ่อยครั้งที่เขาแสดงความเห็นชอบด้วยการพยักหน้ารับเบาๆเท่านั้นซึ่งแม้แต่หวังเกินก็ได้รับการตอบรับเช่นนั้น แม้ว่าคำกล่าวว่าไม่เลวจะฟังดูเหมือนไม่มีอะไรก็ตามแต่สำหรับคนที่รู้จักกับบรรพบุรุษเฒ่าและรับรู้ถึงลักษณะของเขาอยู่ก่อนแล้วนั้นพวกเขาจะรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นคำชมที่หาได้ยากยิ่ง หลานชายมีของขวัญจะมอบให้ท่านปู่ด้วย หวังชงกล่าวในเวลานั้นทั้งห้องโถงเงียบลงอย่างกระทันหันท่านป้าหวังรุ่สวงรีบจ้องมองมาที่หวังชงอย่างกระทันหันแม้แต่ลุงใหญ่หวังเกินก็จ้องมองมาที่เขาเงียบๆเช่นกัน ในขณะเดียวกันนั้นซ้อใหญ่ซิงหยวนชุนกลับมองมาที่หวังชงด้วยรอยยิ้มหยันทุกคนต่างรู้ดีว่าบรรพบุรุษเฒ่าเป็นคนที่ซื่อตรงและไม่ชอบรับของขวัญจากผู้อื่น ไม่ใช่เพียงแค่คนนอกกระทั่งคนในตระกูลเองก็เช่นกันนอกจากงานเทศกาลหรือโอกาสสำคัญแล้ว เขาจะไม่รับของขวัญจากผู้อื่นอีกทั้งเขาจะรับของขวัญจากรุ่นพ่อของหวังชงขึ้นไปเท่านั้น สำหรับคนรุ่นเยาว์แล้วเขาจะปฏิเสธที่จะรับของขวัญจากพวกเขาทันทีเพราะนี่ถือเป็นการสั่งสอนไม่ให้คนรุ่นเยาว์เข้ามาเกี่ยวพันกับการให้ของขวัญหรือการติดสินบนตั้งแต่วัยเยาว์ในมุมมองของบรรพบุรุษเฒ่า ทุกคนต่างไม่คาดคิดมาก่อนว่าหวังชงจะเหยียบตาปลาของบรรพบุรุษเฒ่าทันทีหลังจากที่ได้รับคำชมเชยเช่นนี้ พวกเด็กน้อยช่างอดกลั้นต่อคำชมไม่ได้จริงๆซิงหยวนชุนกล่าวเย้ยหยันออกมา บรรพบุรุษเฒ่าจ้องมองไปที่หวังชงโดยไม่ไหวติงแม้แต่หญิงชราที่อยู่ด้านข้างก็กลืนรอยยิ้มบนใบหน้าไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าตั้งใจจะมอบอะไรให้กับข้า อย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับความคาดหวังของทุกคนบรรพบุรุษเฒ่ากลับกล่าวถามออกมาขณะที่เขามองตรงไปที่กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าในมือของหวังชงไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่ากำลังคิดสิ่งใดอยู่กันแน่ ดาบขอรับ หวังชงคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างตรงไปตรงมา ครืน ทั่วทั้งห้องโถงเต็มไปด้วยความโกลาหลอย่างกระทันหัน ชงเออนั่นเจ้ากำลังทำอะไร มารดาของหวังชงตื่นตระหนกอย่างมาก แม้ว่านางจะเห็นอยู่ก่อนแล้วว่าหวังชงนำกล่องไม้ยาวที่ถูกห่อเอาไว้อย่างแน่นหนามาด้วยก็ตามแต่นางไม่คิดมาก่อนว่ามันจะเป็นดาบ ดาบเป็นตัวแทนของการนองเลือดและการมอบของขวัญเช่นนี้ให้กับบรรพบุรุษเฒ่าถือเป็นข้อห้ามร้ายแรงอย่างมาก หวังชงกลับมา ลุงใหญ่รีบกล่าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้ด้วยคำแนะนำของหวังชงมันทำให้บุตรชายของเขารอดพ้นจากการเป็นเครื่องมือของบุคคลอื่น มันจึงทำให้ความประทับใจของเขาต่อหวังชงเปลี่ยนแปลงอย่างมากนี่จึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้กล่าวโทษหวังชงที่ข้างรถม้าในก่อนหน้านี้ การมอบดาบเป็นของขวัญให้กับบรรพบุรุษเฒ่าในงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดนี้ต่างออกไป แม้ว่าหวังชงจะยังเป็นแค่เด็กแต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เด็กควรทำ ชงเออเจ้ายังเด็กเกินไป เจ้าอยากจะสาปแช่งท่านปู่งั้นหรือ รีบเก็บสิ่งนั้นไปแล้วรีบขอโทษท่านปู่เร็ว หวังรุ่ซวงกล่าวขึ้นมาด้วยความกระวนกระวายอย่างมากเด็กคนนี้อวดเก่งและหยิ่งทะนงเกินไป แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะสร้างความประทับใจและยังดึงดูดความสนใจของบรรพบุรุษเฒ่าด้วยคำอวยพรได้อีกด้วยแต่ทว่าทำไมเขาถึงได้ทำสิ่งที่โง่เช่นนี้ นี่ไม่เท่ากับว่าเขาทำลายอนาคตของตัวเองหรือ ที่จริงแล้วหวังรุ่ซวงมีความประทับใจต่อหวังชงอย่างมากแต่นางไม่คิดว่าหวังชงจะเลือกมอบดาบเป็นของขวัญให้กับบรรพบุรุษในงานฉลองนี้นั่นแสดงให้เห็นว่าเขายังเป็นเพียงแค่เด็กและไม่รู้ถึงประเพณีที่ถูกต้องแต่อย่างใด แตกต่างจากบรรพบุรุษเฒ่าหญิงชราเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอย่างมากแต่ทันทีที่นางได้ยินว่าหวังชงต้องการจะมอบดาบให้กับบรรพบุรุษเฒ่ารอยยิ้มของนางก็จางหายไปทันที หวังหลี่ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแต่อย่างใดเขาเพียงแค่ขมวดคิ้วแน่นเท่านั้นทางด้านหวังจูเยียนนางหวาดกลัวอย่างมากและลอบส่งสัญญาณให้หวังชงก้าวถอยออกมาอย่างต่อเนื่อง ทำไมเจ้าถึงอยากมอบดาบให้กับข้า บรรพบุรุษเฒ่ากล่าวถามด้วยเสียงนุ่มลึก บรรยากาศภายในห้องยิ่งน่าอึดอัดมากขึ้น หวังชงถือดาบอย่างมั่นคง แม้ว่าคนอื่นๆจะแสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจนก็ตามแต่ใบหน้าของเขากลับแสดงให้เห็นถึงความสงบอยู่ตลอดเวลา หลานชายต้องการมอบดาบเล่มนี้ให้กับท่านปู่เพื่อแทนคำกล่าว หลานเชื่อว่าดาบเล่มนี้เหมาะสมกับท่านปู่มากที่สุดและยังเป็นตัวแทนความรู้สึกที่อยู่ในใจของหลานได้อย่างดีที่สุดอีกด้วย ก่อนที่คนอื่นๆจะได้กล่าวอะไรออกมานั้นดูเหมือนว่าบรรพบุรุษเฒ่าจะเข้าใจความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคำกล่าวของหวังชงขณะเดียวกันนั้นลุงใหญ่หวังเกินก็มองไปที่หวังชงด้วยความประหลาดใจเช่นกัน หลานชายคนนี้ของเขาช่างน่าประหลาดใจจริงๆคำกล่าวที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องกล่าวออกมา หวังชงได้มอบดาบออกมาแทนคำกล่าวของเขาดาบที่แข็งแกร่ง แม้ว่าจะไม่ถูกวัดแกว่งออกมาก็สามารถสร้างความหวาดกลัวได้หวังชงต้องการจะกล่าวออกมาว่า แม้ว่าบรรพบุรุษเฒ่าจะเกษียณแล้วและอายุของเขาเหลือน้อยลงในทุกๆวัน และ แม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตามแต่เขาก็ยังเป็นคนที่ขุนนางคนอื่นๆให้การยอมรับพร้อมกับความเคารพยำเกรงอีกทั้งยังเป็นคนที่มีอำนาจมากภายในอาณาจักร เพียงแค่ชื่อของเขาก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนโค้งคาราวะด้วยความเคารพ นี่คือสิ่งที่หวังชงต้องการจะสื่อถึง หากว่านี่เป็นสิ่งที่หลานชายคนนี้กำลังคิดของขวัญชิ้นนี้ที่มอบให้กับบรรพบุรุษมันจะกลายเป็นของขวัญล้ำค่าอย่างแท้จริง แม้แต่หวังเกินก็ไม่อาจคาดเดาสิ่งนี้ไว้ก่อนได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากเทียบกับลูกท้อและของขวัญชิ้นอื่นๆแล้วมันไม่มีสิ่งใดที่ทำให้บรรพบุรุษเฒ่าพึงพอใจได้เท่านี้อีกแล้ว ตามที่คาดไว้ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษเฒ่าจะตระหนักได้ถึงความตั้งใจเช่นกันรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เอามาสิ บรรพบุรุษเฒ่ากล่าวพลางยื่นฝ่ามือออกมาด้านหน้าหวังชงก้าวออกไปพร้อมวางกล่องใส่ดาบลงบนฝ่ามือของบรรพบุรุษเฒ่าอย่างช้าๆนี่คือความต้องการของหวังชง หวังชงรู้สึกเคารพบรรพบุรุษเฒ่าอย่างมากมีหลายสิ่งที่เขาได้รับรู้หลังจากนี้อีกหลายปี หวังชงได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงหลายอย่างเมื่อบรรพบุรุษเฒ่าได้เสียชีวิตลง มีบุคคลผู้เป็นตำนานของต้าถังถึงสองคน หนึ่งคือปู่ของเหยาเฟิงบรรพบุรุษเฒ่าตระกูลเหยาและอีกคนก็คือปู่ของหวังชงหรือที่รู้จักกันในชื่อท่านจิ้วกง เขาเผชิญหน้ากับความยากลำบากนับไม่ถ้วนในช่วงชีวิตของเขาและฝ่าฟันพวกมันไปได้ทุกครั้ง ครั้งหนึ่งเขาเคยเผชิญหน้ากับชาวเติร์กและชาวทิเบตที่ชายแดนอย่างกล้าหาญ ครั้งหนึ่งเขาได้ออกเสียงคัดค้านการทุจริตภายในราชสำนักจนในที่สุดราชสำนักได้ก้าวสู่ยุคใหม่ทั้งหมด ย้อนกลับไปในครั้งที่ภายในราชสำนักเกิดการต่อสู้ที่รุนแรงขึ้นเขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างจักรพรรดิปราดให้คำแนะนำจนทำให้ต้าถังกลายเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้ในทุกวันนี้ทั้งศิษย์และคนรู้จักของเขาต่างกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งใต้หล้า ยามเมื่อเขารั้งอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพเขาเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างไม่หวาดหวั่นในแนวหน้า เขามีชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์และมั่นคงนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนับถือและให้ความเคารพต่อเขา แม้ว่าเขาจะเกษียณอายุออกมาแล้วก็ตามองค์จักรพรรดิก็ยังเลือกที่จะสร้างตำหนักสี่ฤดูขึ้นมาเพื่อให้เขาคอยอยู่เคียงข้างกับพระองค์ ทุกคนในยุคประวัติศาสตร์สามารถสร้างชื่อให้กับตนเองได้ถูกจารึกเอาไว้ได้แต่หวังชงกลับไม่เคยพบชื่อของท่านปู่เขา แม้ว่าเขาจะมีอำนาจมากมายเช่นนี้ก็ตามหลังจากผ่านไปหลายปีชื่อหนึ่งก็ดังสะท้อนภายในใจของหวังชงและเขาก็รับรู้ในที่สุดว่าท่านปู่ของเขาคือใครหวังจิ้วหลิง ซึ่งขุนนางที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งต้าถังทุกคนในใต้ล่าต่างรู้จักและเรียกขานเขาด้วยความเคารพว่าท่านจิ้วกง สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา